รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนรายการโดยร้านอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
ให้คุณได้หายใจอีกครั้งด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ
สุขทันทีที่เที่ยวไทย
อยากจะชวนคนที่เรารัก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ค่ะ สาระดีๆที่มีมาฝากกับคุณผู้ชมเป็นประจำนะคะ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบห้านาฬิกาโดยประมาณทางททบห้าเช่นเดิมค่ะซึ่งในวันนี้นะคะก็ยังคงนำเรื่องของกิจกรรมงานส่งเสริมอาชีพนะคะแล้วก็กิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมมาฝากค่ะมีอะไรที่น่าติดตามบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนสะพานไม้ไผ่เพื่อชมธรรมชาติและดวงอาทิตย์ลับเหลี่ยมทะเลยามเย็นของเทศบาลตำบลบางทรายอำเภอเมืองชลบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
ที่ใดไหนจะสู้
เทศบาลตำบลบางทราย
ที่นี่มี
ป่าโกงกาง
แหล่งเพาะพันธุ์
สัตว์น้ำทะเล
ทะเลแม่น้ำทะเลเช้าหาเย็นเฮกันกลางทะเล
ชีวิตทะเลว่าเวจริงจริง
ที่นี่มี
ธรรมชาติที่สวยที่สุดในบางทราย
บางทราย
เรามีทั้ง
สะพานปูนและสะพานไม้ไผ่
นี่คือสะพานไม้ไผ่ที่ทอดตัวยาวและคดเคี้ยวคดโค้งไปมาริมทะเลของเทศบาลตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
สะพานไม้ไผ่เนี่ยผมกับคณะผู้บริหารอย่างรองนายกนี่ครับได้ปรึกษากัน ตอนนั้นจะทำการปลูกป่าครับ แล้วเราก็ได้ทำสะพานไม้ไผ่ท่อนแรกมีการตอบรับที่ดีเราก็เลยแนวคิดว่าเออคุยกันว่าจะขยายต่อมาอีก จนมาเป็นปัจจุบันนี้
สวยงามยามเมื่อได้มาเดินชมธรรมชาติถ่ายรูปกับป่าแสมป่ากงกลางสุดยอดเลยก็คือยามเย็นก่อนที่อาทิตย์จะอัสดงลับเหลี่ยมทะเลลงไปสวยงามมากจริงๆ
วิวไผ่ลู่ลม ยืนชมข อบคันนาไกลสุดตา
ไม่ต้องกังวลครับผม นะฮะตรงนี้มันเป็นสะพานไม้โดยวิถีชีวิตของชาวบ้านสมัยก่อนที่ทำเป็นสะพานเอาไว้ เดินเชื่อมกับฝั่งครับผมนะครับตรงนี้ไม่ต้องกังวลครับ
ขณะที่ข้างๆกันก็เป็นสะพานชลมากวิถีที่รู้จักกัน
โลพระจังตกน้ำตกเมื่อยามลาตี
นี่คือผู้ประดิษฐ์สะพานไม้แห่งนี้ตัวจริงเขาเดินแล้วก็จะตกไหม
ครับ ไม่ตกครับร้องมันธรรมดาครับมั่นคงครับ
เอาไม้ที่ไหนมาทำ
ไม้จากทางปาจีนครับ
เป็นวิถีของชาวประมงด้วยครับสมัยก่อนเนี่ยจะเอาไม้ไผ่มาทำเป็นสะพานเดินเข้าบ้านทางเดินครับผมธรรมชาติจริงๆครับ
ลองไปเดินดูกันสักครั้งแล้วท่านจะหลงมนต์สะพานไม้ไผ่ชายทะเลนี้
ทะเล นั้นเป็นเหมือนถิ่นของเรา
ข่าวดีๆกับพี่คำรณวางหวังศรีชีวิตนี้เกิดมาเราต้องมีเราต้องหาความสุขให้ได้มาเลยที่สะพานไม้ไผ่ริมทะเลของเทศบาลตำบลบางทรายอำเภอเมืองชลบุรีบ้านเรานะ <laughs> จะบอกให้
สิงห์บุรีน้ำท่วมเข้าขั้นวิกฤต หลวงตาสินทรัพย์ระดมกู้ภัยช่วยเหลือด่วน หลวงตาสินทรัพย์เร่งระดมทีมกู้ภัยลงพื้นที่ช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดสิงห์บุรีเป็นการด่วน หลังประสบปัญหาน้ำท่วมเฉียบพลันตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชาชนหลายชุมชนเดือดร้อนหนักจากผลกระทบมรสุมกระหน่ำช่วงปลายฤดูฝน ทำให้มวลน้ำมหาศาลล้นเอ่อเขื่อนขนาดใหญ่เกือบทุกเขื่อนอย่างรวดเร็ว เป็นเหตุให้ต้องระบายน้ำมากกว่าปกติ ใกล้เคียงกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และด้วยมวลน้ำขนาดใหญ่ที่ไหลเข้าสู่พื้นที่จังหวัดภาคกลางอย่างรวดเร็ว ส่งผลทำให้ประชาชนจำนวนมากประสบปัญหาน้ำท่วมเข้าขั้นวิกฤต ด้วยสภาพความเดือดร้อนที่เกิดขึ้น หลวงตาสินทรัพย์จารณธรรมโมหรือพระสิ้นคิด ประธานพุทธอุทยานที่พักสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ได้มอบหมายให้ทีมกู้ภัยอโศกจุดโพนทอง มูลนิธิหลวงตาสินทรัพย์ ลงพื้นที่อย่างเร่งด่วน เพื่อให้การช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งได้รับผลกระทบอย่างหนักโดยได้ดำเนินการแจกจ่ายข้าวกล่อง น้ำดื่ม และสิ่งจำเป็นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชน ทีมงานกู้ภัยมูลนิธิหลวงตาสินทรัพย์เปิดเผยว่าได้นำทีมกู้ภัยมาสนับสนุนตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสถานการณ์ในขณะนั้นเข้าขั้นวิกฤต โดยเฉพาะในชุมชนขนาดใหญ่ของสองอำเภอ ได้แก่ ชุมชนวัดปราสาท ตำบลชีน้ำร้าย อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี มีผู้ประสบภัยทั้งชาวบ้านและนักเรียน โรงเรียนปราสาทวิทยาและโรงเรียนศรีอุดมวิทยา จำนวนหลายร้อยชีวิต โดยทีมงานได้นำอาหาร ข้าวกล่อง น้ำดื่ม และถุงยังชีพไปมอบเป็นจุดแรก รวมถึงชุมชนบริเวณวัดป่าหวาย ตำบลโรงช้าง อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรีซึ่งมีชาวบ้านหลายร้อยครัวเรือนจมอยู่กับน้ำ จากสภาพความเดือดร้อนดังกล่าว ชาวบ้านเปิดเผยว่าน้ำเริ่มท่วมอย่างรวดเร็วในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน เริ่มตั้งแต่วัดป่าหวายที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก จมอยู่กับน้ำลึกกว่า สอง เมตร ซึ่งส่วนใหญ่ชาวบ้านยังคงปักหลักอาศัยในบ้านของตนเองทั้งนี้ในแต่ละวันทีมกู้ภัยมูลนิธิหลวงตาสินทรัพย์ยังคงให้ความช่วยเหลือชาวบ้านทั้งสองชุมชนอย่างต่อเนื่อง โดยนำอาหาร น้ำดื่ม และเครื่องยังชีพไปมอบเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน โดยค่าใช้จ่ายในแต่ละวันได้รับการอนุเคราะห์จากหลวงตาสินทรัพย์ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์จังหวัดอุบลราชธานี จำนวน สามหมื่น บาทต่อวัน การบรรเทาความเดือดร้อนครั้งนี้หากสาธุชนท่านใดประสงค์จะร่วมบุญกับหลวงตาสินทรัพย์หรือพระสิ้นคิด สามารถติดต่อสอบถามได้ที่โทร ศูนย์ เก้า สอง หก เก้า สี่ หก สี่ ห้า หก
วันสิทธิเด็กสากล สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ Universal Children's Day ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนของทุกปี แต่ปัจจุบันยังมีเด็กและเยาวชนไทยอีกจำนวนมากไม่ได้รับการปกป้องสิทธิ์อย่างเท่าเทียมกัน ทั้งสิทธิในการมีชีวิต สุขภาพ การศึกษา การพัฒนา การคุ้มครองจากความรุนแรง และสิทธิในการแสดงความคิดเห็น สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส จึงร่วมกับกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จัดเวที No Vape No Rice หยุดควันปกป้องสิทธิ์ ภายใต้แนวคิดสร้างพื้นที่ปลอดภัย เริ่มได้ที่ตัวเรา เครือข่ายนักสื่อสารรุ่นใหม่พลังเยาวชนสร้างสรรค์ร่วมกิจกรรมทวงคืนสิทธิ์หายใจบริสุทธิ์ เปิดรับฟังเสียงสะท้อนจริงในพื้นที่พร้อมปักหมุดพื้นที่ปลอดควันผ่านแพลตฟอร์ม Padlet สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า จุดทั่วไทย
เรื่องของการสร้างสังคมที่ปลอดภัยแล้วก็ปลอดควันเนี่ยไม่ได้ต้องรอแค่เฉพาะผู้ใหญ่อย่างเดียวแต่เยาวชนแบบพวกเราเนี่ยก็สามารถที่จะลุกขึ้นมาทำพลังแสดงพลังบางอย่าง หรือว่ากำหนดนโยบายบางอย่างได้ค่ะ น้องๆหลายๆคนที่ไปสำรวจพื้นที่ปลอดบุหรี่อะค่ะซึ่งมีป้ายติดอย่างชัดเจนว่าเป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่แต่เขาเนี่ยยังพบหลายๆคนใช้บุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าด้วย มันจึงเป็นสาเหตุสำคัญที่เราต้องมีกิจกรรมนี้เพราะว่าแค่เราออกไปปักหมุดหรือเดินออกจากบ้านออกจากโรงเรียนเนี่ยเราก็เจอคนที่สูบบุหรี่แล้วทั้งๆที่พื้นที่บริเวณนั้นน่ะมันควรจะเป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ตามกฎหมายค่ะ
ปัจจุบันพบว่าอัตราการสูบบุหรี่ในบ้านสูงถึง หกสิบเอ็ดจุ จุดแปดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือตลาดสดหรือตลาดนัด ที่ทำงาน ร้านอาหาร สถานีขนส่งสาธารณะ และสถานบริการน้ำมันตามลำดับ
ด้วยปัจจุบันเนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นปัญหาหลักเลยนะครับของประเทศเราเนาะโดยเขาใช้อุตสาหกรรมแฟชั่นในการหลอกเยาวชน และผมเองเนี่ยในนามตัวแทนจังหวัดปัตตานีนะครับก็ ใช้แฟชั่นเพราะว่ามีการจัดแฟชั่นโชว์ด้วยเราก็เอาแฟชั่นตรงเนี้ยมาโต้เขากลับครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องพื้นที่ปลอดบุหรี่ปลอดควันเนี่ยก็เป็นปัญหาครับผมเพราะว่าแน่นอนว่าผลกระทบของบุหรี่อะครับผมมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับตัวผู้สูบแต่มันเกิดขึ้นกับบุคคลรอบข้างด้วยซึ่งบุคคลรอบข้างอาจจะเป็นเด็กและเยาวชนว่าแล้วปัญหามันเกิดขึ้นแน่นอนครับผม
จากปัจจัยเหล่านี้ส่งผลให้เด็กและเยาวชนหายใจเอาควันบุหรี่มือสอง มือสาม เป็นสารพิษที่ตกค้างอยู่ตามสิ่งของและพื้นผิวต่างๆเข้าสู่ร่างกาย โดยไม่ได้ตั้งใจ ถือเป็นอีกหนึ่งภัยคุกคามต่อสุขภาพ บั่นทอนพัฒนาการและสุขภาพในระยะยาว เนื่องในวันสิทธิเด็กสากลปีนี้ สสส.ขอเชิญชวนทุกภาคส่วนมาร่วมเปลี่ยนแปลงให้สังคมไทยไร้ควัน โดยเริ่มจากกิจกรรมการปักหมุดพื้นที่ปลอดภัยทั่วประเทศและเพิ่มพื้นที่ปลอดภัยให้มากขึ้น เพื่อปกป้องเด็กและเยาวชนทุกคนอย่างยั่งยืน เครือข่ายนักสื่อสารรุ่นใหม่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อสะท้อนเรื่องราวและแชร์ประสบการณ์ต่างๆที่เป็นจุดเริ่มต้น และสามารถต่อยอดให้เป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ที่ปลอดภัยได้จริง
เยาวชนคนรุ่นใหม่นั้นมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของเทคโนโลยีและการสื่อสาร เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สสตระหนักเรื่องนี้ก็คือว่า จะทำอย่างไรให้เด็กและเยาวชนเนี่ยนะครับได้ใช้ความรู้ความสามารถของเขาในการผลิตเนื้อหาผลิตคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยเสี่ยงนะครับแล้วนำเสนอผ่านช่องทางหรือแพลตฟอร์มที่พวกเขานั้นนิยมติดตามสื่อสารไปแล้วเนี่ยน่าจะทำให้เขามีความคิดความเชื่อในไปในทางที่ถูกต้องนะครับ
กรมเองได้มีนโยบายนะคะร่วมกับทางสสสนะคะ ในการที่จะร่วมเป็นพันธมิตรสำคัญค่ะในการลุกขึ้นมา สร้างพื้นที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็สร้างการคุ้มครองเด็กนะคะให้ได้รับ สวัสดิภาพหรือคุณภาพที่ดีในชีวิตอะค่ะ
เมื่อพื้นที่ห้ามสูบยังไม่ถูกเคารพ เด็กและเยาวชนจะต้องทนแบกรับผลกระทบต่อไปอีกนานแค่ไหน การรณรงค์ No Vape No Rice ปักหมุดพื้นที่ปลอดบุหรี่เพื่อสร้างจุดเริ่มต้นแห่งใหม่ ให้เป็นพื้นที่ปลอดควันให้เกิดขึ้นจริง
เสด็จสู่ฟากฟ้าสุราลัย พระมหากรุณาธิคุณ จารึกในใจไทยชั่วกาล ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร พนักงานและลูกจ้าง ธนาคารออมสิน
เราเป็นคนมอบ เป็นคนรับ และเป็นคนที่ส่งต่อความสุข ความสุขเล็กๆ สุขที่ได้ฝัน สุขที่ได้แบ่งปัน
จุดเริ่มต้นของรางวัลที่ยิ่งใหญ่และแรงบันดาลใจของผู้ให้เกิดจากความสุขของการเป็นผู้รับ เพราะการส่งต่อความสุขสร้างสังคมที่มีความสุข สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล สนับสนุนและสานต่อการเป็นผู้ให้เพื่อสังคม
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาด ห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึงหก
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับสุขทันทีทุกทีเลยครับอยากจะชวนคนที่เรารักไปเที่ยวเมืองไทยไทยน่ารักเกินไปครับยิ่งได้ไปกับคนที่รักลองไปแล้วจะรู้อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
ชวนใครก็ได้ที่คุณรักออกไปรักเมืองไทย สุขทันทีที่เที่ยวไทย
ให้คุณได้หายใจอีกครั้งด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
กองสวัสดิภาพสัตว์และสัตวแพทย์บริการกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์แนะนำขั้นตอนในการขออนุญาตจัดตั้งและดำเนินการสถานพยาบาลสัตว์ในประเทศไทย ซึ่งเป็นผู้จัดตั้งและดำเนินการสถานพยาบาลสัตว์ผู้ประกอบการจะต้องยื่นขออนุญาตต่อกรมปศุสัตว์โดยมีขั้นตอนหลักคือ หนึ่ง การยื่นคำขออนุมัติแผนงานการจัดตั้งสถานพยาบาลสัตว์และ สอง การยื่นคำขออนุญาตจัดตั้งและเป็นผู้ดำเนินการสถานพยาบาลสัตว์โดยผู้ขอจะต้องเตรียมเอกสารต่างๆให้ครบถ้วน หนึ่ง สำหรับขั้นตอนแรกคือการยื่นคำขออนุมัติแผนงานการจัดตั้งสถานพยาบาลสัตว์ ขั้นตอนนี้ผู้ประกอบการสามารถยื่นผ่านระบบศูนย์กลางข้อมูลให้ธุรกิจติดต่อราชการแบบเบ็ดเสร็จครบวงจรณจุดเดียวหรือ บิสพอร์ทัล ได้โดยใช้เวลาในการดำเนินการในขั้นตอนนี้ประมาณหนึ่งวัน จากนั้นเจ้าหน้าที่จะใช้เวลาราว เจ็ดถึงสิบสี่ วันหลังรับคำขอเพื่อตรวจสอบความถูกต้องและความครบถ้วนของคำขอและเอกสารที่ผู้ประกอบการยื่นก่อนจะออกหนังสืออนุมัติแผนงานการจัดตั้งสถานพยาบาลสัตว์ หลังจากนั้นผู้ขออนุมัติแผนงานการจัดตั้งสถานพยาบาลสัตว์ต้องไปดำเนินการสร้างสถานพยาบาลสัตว์ภายในเวลาที่กำหนด โดยสถานพยาบาลสัตว์ประเภทที่ไม่มีที่พักสัตว์ป่วยต้องดำเนินการสร้างภายในระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปีขณะที่สถานพยาบาลสัตว์ประเภทที่มีที่พักสัตว์ป่วยต้องสร้างให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาไม่เกินสามปีและต้องรายงานผลการดำเนินการทุกสามเดือน สอง เมื่อดำเนินการสร้างสถานพยาบาลแล้วเสร็จผู้ขออนุมัติแผนงานต้องแจ้งขออนุญาตจัดตั้งและขอเป็นผู้ดำเนินการสถานพยาบาลสัตว์ต่อเจ้าหน้าที่ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งวัน จากนั้นเจ้าหน้าที่จะใช้เวลาอีกหนึ่งวันในการตรวจสอบคำขออนุญาตให้ตั้งและให้ดำเนินการสถานพยาบาลสัตว์และนัดหมายเข้าตรวจสอบสถานที่ภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ก่อนจะลงนามอนุญาตให้จัดตั้งและให้ดำเนินการสถานพยาบาลสัตว์ซึ่งขั้นตอนสุดท้ายนี้จะใช้เวลาไม่เกินสามวัน อีกหนึ่งสิ่งสำคัญสำหรับผู้ที่ต้องการขอจัดตั้งและเป็นผู้ดำเนินการสถานพยาบาลสัตว์ต้องเตรียมพร้อมคือเอกสารต่างๆได้แก่บัตรประชาชนทะเบียนบ้านหนังสือรับรองนิติบุคคลกรณีเป็นนิติบุคคล ใบประกอบวิชาชีพการสัตวแพทย์หนังสือมอบอำนาจถ้ามีและรูปถ่ายสามารถตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับการอนุมัติแผนงานการจัดตั้งสถานพยาบาลสัตว์และการขออนุญาตจัดตั้งและเป็นผู้ดำเนินการสถานพยาบาลสัตว์ผ่านระบบ BizPortal ได้จาก คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเวลานี้
กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแถลงความคืบหน้ามาตรการเร่งด่วนเพื่อบรรเทาผลกระทบให้แก่กลุ่มผู้ขับขี่รถรับจ้างผ่านแอปพลิเคชันเร่งประสานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อปลดล็อกข้อจำกัดทางกฎหมายและลดภาระค่าใช้จ่ายภายใต้นโยบาย Quick Big Win ออกมาตรการช่วยเหลือไรเดอร์และไดรเวอร์ทั่วประเทศกำหนดกรอบระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
เราเข้าใจดีครับว่าการแก้ไขปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันก็ต้อง ongoing นะครับแล้วเราก็ต้องตามการเปลี่ยนแปลงของเวลาไปเรื่อยๆ สิ่งที่เกิดขึ้นในระยะเวลาอันสั้นตั้งแต่เราได้รับปัญหามาจากพี่น้องกลุ่มไรเดอร์ทำให้เห็นแล้วว่าถ้าเกิดเรามีการทำงานร่วมกันมีเป้าหมายเดียวกัน เราสามารถหาทางออกได้อย่างรวดเร็ว และอยากยืนยันกับพี่น้องประชาชนไม่ใช่แค่กลุ่มไรเดอร์ว่าเราจะมีการดำเนินการในรูปแบบนี้ แล้วก็คอยติดตามปัญหาอัปเดตตามสถานการณ์เพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนแบบนี้ต่อไป
โดยกระทรวงดีอีจะเร่งติดตามความคืบหน้าและขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปด้วยเป้าหมายชัดเจนในการคุ้มครองแรงงานดิจิทัลให้มั่นคงโปร่งใสและเป็นธรรม สกสว จัดการประชุม ที เอส อาร์ ไอ Policy Advocacy Series ครั้งที่ ห้า ภายใต้หัวข้อ Thailand Open Science for All ภายใต้แนวคิดเปิดโลกนวัตกรรมเปิดรับวิทยาการร่วมสร้างอนาคตไทย พัฒนาระบบวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของประเทศให้เปิดกว้าง โปร่งใสและมีส่วนร่วม โดยทุกภาคส่วนสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากองค์ความรู้และนวัตกรรมอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม
เราเชื่อว่าหลักคิดปัจจุบันนี้คือยิ่งเปิดยิ่งสร้างประโยชน์สูงสุด แต่การที่จะสร้างวิทยาการแบบเปิดเนี่ยจะต้องมีระบบในการจัดการ ในวันนี้ทางสกสวก็รับฟังความคิดเห็นในทุกๆภาคส่วนมาร่วมกันคิดว่าจะดำเนินการอย่างไร
ในอนาคตเนี่ยเราคงทำเวทีแบบนี้บ่อยขึ้นทำให้มองเห็นทิศทางและกระบวนการการทำงานนี้ในเชิงนโยบายหรือ policy ใหม่ๆที่จะขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมอีกต่อไปค่ะ
พร้อมกันนี้ได้เปิดเวทีให้ภาคีเครือข่ายและผู้ใช้ประโยชน์จากข้อมูลวิจัยร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองและข้อเสนอแนะเพื่อพัฒนาแนวทางการขับเคลื่อน Open Science ให้เกิดผลลัพธ์จริงกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในจัดงานธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนจังหวัดจันทบุรียกทัพสินค้าอุปโภคบริโภคราคาประหยัดจำหน่ายให้พี่น้องชาวจันทบุรีมากกว่า ห้าร้อย รายการลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอโป่งน้ำร้อนเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพและเชื่อมโยงสินค้าจากผู้ประกอบการจังหวัดตราดรวมทั้งส่งเสริมเพิ่มมูลค่าสินค้าชายแดนอีกด้วย
ต้องขอขอบคุณทางรัฐบาลและโดยเฉพาะกระทรวงพาณิชย์นะครับที่จัดงานในวันนี้ขึ้นมาหนึ่งเนี่ยเราได้พบสินค้าครองชีพราคาถูกสองนะครับก็สินค้าจากเจ็ดจังหวัดชายแดนที่มีปัญหาขายไม่ได้ก็จะมาจำหน่ายในราคานี้นะครับก็อยากเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีหรือบริเวณที่ใกล้เคียงที่ว่าการอำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับถ้าใครว่างนั้นระหว่างที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นะครับก็แวะมามาเยี่ยมมาชมแล้วก็มาซื้อสินค้าราคาถูกได้ทุกคนนะครับ
กระทรวงพาณิชย์เร่งขับเคลื่อนนโยบายมุ่งให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมในการดูแลค่าครองชีพประชาชนและเศรษฐกิจโดยรวมโดยหลักร่วมมือโปร่งใสประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกระทรวงอุตสาหกรรมเดินหน้าขับเคลื่อนมาตรการเพิ่มอ้อยสดลดการเผาช่วยแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างเข้มข้นเป็นระบบในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อส่งเสริมการตัดอ้อยสดคุณภาพดีใช้ประโยชน์จากใบและยอดอ้อยเพิ่มรายได้และปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เราจะแบ่งกลุ่มโรงงานอยู่แล้ว โรงงานปีที่ผ่านมาใครรับอ้อยเผาได้กี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเราก็แบ่งกลุ่มไว้แล้วก็ดูแนวโน้ม แล้วดูพฤติกรรมที่เขาให้ความมั่นใจเราดำเนินการมาตรการนี้ช่วยกันให้มันได้ ยิ่งมีมาตรการใหม่ๆมาเนี่ยเขายิ่งพร้อมเรื่องของชาวไร่เอง ถ้ามีแหล่งทุนกู้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำเขาก็สามารถตัดสินใจซื้อเครื่องสางใบอ้อย หรือเครื่องจักรอะไรที่เอาไว้มาบำรุงรักษาดูแลต้นอ้อยเขาได้ อันนี้เขาก็กล้าสนใจนะครับ
สอนยังเตรียมมาตรการสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยอีกหลายด้านครอบคลุมการเงินและแรงจูงใจมุ่งวิจัยและพัฒนาต้นแบบเครื่องจักรและเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้อุตสาหกรรมอ้อยไทยในระยะยาว
เสด็จสู่ฟากฟ้าสุราลัย พระมหากรุณาธิคุณ จารึกในใจไทยชั่วกาล ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร พนักงานและลูกจ้าง ธนาคารออมสิน
รู้ว่าคุณสาราย
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาด ห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึงหก
ชุมพร
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับสุขทันทีทุกทีเลยครับอยากจะชวนคนที่เรารักไปเที่ยวเมืองไทยไทยน่ารักเกินไปครับยิ่งได้ไปกับคนที่รักลองไปแล้วจะรู้อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
ชวนใครก็ได้ที่คุณรักออกไปรักเมืองไทย สุขทันทีที่เที่ยวไทย
ให้คุณได้หายใจอีกครั้งด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
โรงพยาบาลศิริราชจัดโครงการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า หนึ่งร้อย ข้อ ฉลอง เจ็ดสิบ ปีความสัมพันธ์ไทยศรีลังกา Love for Humanity by ศิริราช at ศรีลังกา ศาสตราจารย์นายแพทย์กีรติเจริญชนวานิชหัวหน้าภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัด คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล กล่าวถึงโครงการก้าวแรกของพระบรมศาสดาครั้งที่ สาม Love for Humanity by ศิริราช at ศรีลังกา ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและผู้นำทีมแพทย์จิตอาสาเดินทางไปยังประเทศศรีลังกาว่าเป็นโครงการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมให้ผู้ป่วยด้อยโอกาสและถ่ายทอดองค์ความรู้ทางการแพทย์เชิดชูพระเกียรติและสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างสองประเทศในโอกาสฉลอง เจ็ดสิบ ปีความสัมพันธ์ไทยศรีลังกาด้วยการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าให้ผู้ป่วย เจ็ดสิบเก้า ราย รวม หนึ่งร้อย ข้อ ณ โรงพยาบาลแห่งชาติแคน ทั้งนี้ประเทศศรีลังกายังคงมีผู้ป่วยกว่า แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ราย รอคิวผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเป็นเวลานานเกินกว่า หนึ่ง ปี ส่งผลให้ผู้ป่วยหลายรายอาการทรุดลง บางรายไม่สามารถเดินได้ตามปกติ โรงพยาบาลศิริราชจึงตั้งใจยกระดับโอกาสการรักษาให้แก่ผู้ป่วยด้อยโอกาสในพื้นที่ โดยเพิ่มจำนวนการผ่าตัดจากเดิมที่วางแผนไว้ เจ็ดสิบ ราย แปดสิบสี่ ข้อ เป็น เจ็ดสิบเก้า ราย หนึ่งร้อย ข้อ ภายในเวลาเพียง สาม วันทำการ ร่วมกับทีมแพทย์และบุคลากรจิตอาสากว่า สามสิบเจ็ด คน โครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากพระราชภาวนาวชิรากร หรือหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก เจ้าอาวาสวัดป่านาคำน้อย พระราชวชิรธรรมาจารย์ หรือหลวงพ่อสุธรรม สุธรรมโม เจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาด และพระพรหมศากยวงศ์วิสุทธิ์ หรือหลวงพ่ออนินมานธรรมสากิโย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร เพื่อให้โครงการดังกล่าวสำเร็จภายใต้เจตนารมณ์สำหรับภารกิจครั้งนี้ไม่เพียงเพื่อผ่าตัด แต่ยังมุ่งเน้นถ่ายทอดองค์ความรู้แก่บุคลากรท้องถิ่น เสริมสร้างความมั่นคงทางด้านสาธารณสุข และฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้ป่วยในศรีลังกาอย่างยั่งยืน ภารกิจนี้จึงเป็นการส่งต่อโอกาส ความหวัง และมิตรภาพจากประชาชนไทย สู่ประชาชนศรีลังกา
เป็นการให้สุขภาพร่างกายของเขาขึ้นมา เขาก็จะเมื่อเราให้เขาแล้วเนี่ย เขาสามารถกลับคืนมาใช้ชีวิตปกติได้ สามารถทำคุณทำประโยชน์ให้แก่ครอบครัวให้แก่สังคมได้ จึงเป็นการให้ในสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดให้แก่ชีวิตของเขา
สถาบันโคเซนแห่งสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง หรือ เค เอ็ม ไอ ที แอล แห่งสจร บนความร่วมมือในการผลิตวิศวกรปฏิบัติการ ระหว่างประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่น จัดการเรียนการสอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสถาบันโคเซน เค เอ็ม ไอ ที แอล ถือเป็นสถาบันหลักในการผลิตบุคลากรด้านวิศวกรรมที่มีความเชี่ยวชาญพิเศษ
นี่ก็คือเน้นวิศวกรนักปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการปฏิบัติของเราเนี่ยครับค่อนข้างจะ โฟกัสไปพอสมควร ควบคู่ไปกับ การที่นำเอาเทคโนโลยีจากการอุตสาหกรรมมาใช้จริง เด็กอัตลักษณ์ของเด็กโคเซนที่ได้นะครับ ก็นอกเหนือจาก ที่เป็นนักวิศวกรนักปฏิบัติแล้วเนี่ยเด็กก็จะได้ภาษาด้วยนะภาษาเป็นภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็เป็น เราจะเรียนภาษาญี่ปุ่นตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีห้า
หลักสูตรโคเซนเป็นระบบการศึกษาวิศวกรรม ห้า ปีจากประเทศญี่ปุ่น เพื่อผลิตวิศวกรที่พร้อมทำงานในภาคอุตสาหกรรม โดยรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่ สาม จะได้วุฒิอนุปริญญาเมื่อสำเร็จการศึกษา และสามารถศึกษาต่อใน Advanced Course อีก สอง ปีเพื่อรับวุฒิปริญญาตรี ซึ่งเป็นไปตามยุทธศาสตร์ Thailand Plus One ของประเทศญี่ปุ่นที่ต้องการยกไทยเป็นฐานการผลิตชิ้นส่วนสำคัญ รวมถึงการถ่ายทอดและพัฒนาองค์ความรู้ ประเทศไทยจึงจำเป็นต้องผลิตวิศวกรปฏิบัติการ สร้างความเชื่อมั่น ซึ่งส่งผลต่อบรรยากาศการลงทุนและการพัฒนาเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศ สถาบันโคเซนแห่งสจร นับเป็นสถาบันโคเซนแห่งแรกของประเทศไทย
มันคือหลักสูตรที่ สอนเราให้เป็นวิศวกรรมโดยที่มีความเป็นญี่ปุ่น
สถาบันโคเซนแห่งสจร มุ่งเน้นการวิจัยและพัฒนาเพื่อเพิ่มมูลค่าในอุตสาหกรรมการผลิต ขับเคลื่อนและการพัฒนากำลังคนด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ให้มีความรู้และศักยภาพสูง ที่จะส่งเสริมกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมาย และยังเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศด้วยนวัตกรรมที่มีความแปลกใหม่และสร้างสรรค์
ครับอยากชวนน้องๆที่สนใจด้านวิศวกรรมนะครับ อยากที่จะประดิษฐ์ชอบเทคโนโลยีนะครับ มาเรียนด้วยกันที่โคเซน เค เอ็ม ไอ ที แอล ครับ
ซุปเปอร์ตุ้มนักกระโดดร่มชาวไทย นำธงไทยปลิวไสวเหนือยอดเขาเอเวอเรสต์ได้สำเร็จ เตรียมภารกิจต่อไปเหนือน่านฟ้าแอนตาร์กติกา รองศาสตราจารย์ ดรธนบวร สิริคุณากรกุล ฉายาซุปเปอร์ตุ้ม นักกระโดดร่มชาวไทย ซึ่งเคยประสบความสำเร็จในการนำธงไตรรงค์ไปกางเหนือน่านฟ้า สแกนดิเนเวีย ประเทศเดนมาร์กมาแล้ว ซึ่งครั้งนั้นเป็นการฝึกซ้อมสำหรับภารกิจอันยิ่งใหญ่ของชาวไทย วันนี้ซุปเปอร์ตุ้มปฏิบัติภารกิจนำธงไตรรงค์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ปลิวโบกไสวเหนือยอดเขาเอเวอเรสต์ ถือเป็นนักกระโดดคนแรกของโลกที่ใช้ธงขนาดใหญ่ทำภารกิจดังกล่าว โดยมีมิสเตอร์พอล เฮนรี่ เดอะแบร์ และมิสซิสนาเดีย เดอะแบร์ สองสามีภรรยานักกระโดดร่มระดับโลก เป็นผู้อำนวยการการปฏิบัติภารกิจ โดยภารกิจนี้ซุปเปอร์ตุ้มต้องใช้ความพยายามและฝึกซ้อมอย่างหนัก ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจและกำลังทรัพย์ ก่อนจะได้ปฏิบัติภารกิจ ร่วมกับคณะที่ต้องเดินเท้าวันละ แปด ชั่วโมง เป็นเวลา สี่ วัน เพื่อให้ถึงจุดที่จะกระโดดร่มโรยธง พร้อมกันนี้ได้เชิญชวนชาวไทย ร่วมเป็นกำลังใจให้ซุปเปอร์ตุ้ม ในการประกาศความยิ่งใหญ่ของประเทศไทย และติดตามภารกิจครั้งต่อไป เหนือน่านฟ้าแอนตาร์กติกา ที่ซึ่งมนุษย์น้อยคนจะไปถึง
คุณผู้ชมคะฤดูหนาวมาเยือนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทางทีมงานเนี่ยฝากความห่วงใยมาถึงคุณผู้ชมนะคะสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมกันไปก่อนติดตามกันได้ใหม่นะคะทุกวันพฤหัสบดีเวลาเดิม สิบห้านาฬิกาทางททบห้ากับร้อยเรื่องราววาไรตี้สวัสดีค่ะ